ใจเด็ดพรหมสาขาณสกลนครนะครับขึ้นนำกอล์ฟเยาวชน SAT GPS ครับ กอล์ฟเยาวชนรายการ SAT GPS Junior Tour Presented by Garmin สนาม 5 ครับ ที่สนามกอล์ฟ Lakeview Resort and Golf Club พร้อมคัด 4 ตัวแทนนักกอล์ฟไทยไปร่วมแข่งขันในรายการ FCG Callaway World Championship ที่สหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคมนี้ และรายการนี้ก็ได้รับการรับรองจาก World Major Golf Ranking และ Junior Golf Scoreboard อีกด้วยนะครับ จบรอบแรกรุ่น 12-14 ปีหญิง ปรากฏว่าพิมยาดานุชนาถนะครับ เจ้าของแชมป์สนามที่ 4 ขึ้นนำเดี่ยวสกอร์2โอเวอร์พาร์ 74 ครับ รุ่น 12-14 ปีชายเซนบิลเทอร์สเอดอตแชมป์สนาม 4 วัย 14 ปีจากฟิลิปปินส์และชายพิพัฒน์พุทธเจริญลาภทำสกอร์เท่ากัน2โอเวอร์พาร์ 74 ขึ้นนำร่วมในรอบแรก รุ่น 15-18 ปีหญิง รุ่นนี้สู้กันสูสีครับ มี 3 สาวไทยขึ้นนำร่วมก็คือ เขมนัสสรรำพัสราวันอธิพันธ์สิริ และนัชรี คุณประสุทธิ์สกอร์เท่ากัน4โอเวอร์พาร์นะครับ และปิดท้ายที่รุ่น 15-18 ปีชายใจเด็ดพรหมสาขาณสกลนคร ขึ้นนำร่วมกับรูบาซี่ซูเลเน่จากแอฟริกาใต้ ทั้งคู่ทำสกอร์เท่ากันที่2อันเดอร์พาร์ 70 ครับ